ที่ดินสุพรรณบุรีอู่ทอง
แปลงละ1 ไร่
มีถนนตัดผ่านทุกแปลง
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย
วิว 360 องศา
สวยโคตรเลย
นี่ไง โอ้โหย
มาแล้วมหกรรมที่ดินแบ่งขาย แปลงละ1 ไร่ จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทอง เดินน้ำเดินไฟให้พร้อม มีเพียง 17 แปลงเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย ด่วนเลยที่อูดูที่
สวัสดีครับโอ้ดูที่มาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นที่ดินลูกครึ่งเหมือนเดิม
ลูกครึ่งเหมือนเดิม เมื่อกี้พ่อเป็นการ
อันนี้พ่อเป็นสุพรรณบุรี แม่เป็นกาญจนบุรี
คือจะบอกอย่างนี้ให้เห็นภาพ ถนนเส้นนี้คือถนนอู่ทอง
ครับ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลาขวัญ
ลาวขวัญ
นะ ซึ่งมันขนานกัน อันนี้เราอยู่ในฝั่งของอู่ทองนะฮะ
บอกเลยว่าใครที่บอกว่าอยากได้แค่1 ไร่มีไหม
มีดิตะกี้2 ไร่กว่า เหมาะกับการทำธุรกิจแปลงนี้ ผมกำลังมองว่าเหมาะกับการปลูกบ้าน เรายังอยู่กับพี่แม็กซ์เหมือนเดิม
เดี๋ยว
นี่เขาทำอะไรเขาทำ
คุณ
นี่เขาทำอะไรเนี่ย
อะไรครับ
พี่แม็กนี่เขาทำอะไร
ไหนปรับพื้นที่ครับ
อย่าบอกนะพี่หนึ่งไร่นี่ก็ เก็บหน้าดินให้เหมือนกัน
ปรับพื้นที่ เก็บให้สวย
โอ้
โอ้ย
โห
คุณ
โอน
โอ้โหตะกี้เขากำลังทำงานกันอย่างมุ่งมั่นนะ คือการเก็บหน้าดินให้เรียบร้อย ปรับพื้นดินให้เท่ากันนี่อันนี้คือปรับพื้นดินเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ยอยู่บนที่ดินเหรอ
อยู่บนที่ดินแล้ว
พี่อยู่บนถนนเนี่ยทำไมเท่ากันขนาดเนี้ย
มันเท่ากัน
เฮ้ย
ที่สวย
ที่สวยนะเนี่ย
ปลูกบ้านได้เลย
แล้วเมื่อกี้พี่แม็กแอบกระซิบอะไรรู้ป่ะ
ว่า
คือดินที่เนี่ยมีความพิเศษยังไงพี่
แถวเนี้ยเมื่อ100 กว่าปี มี ภูเขาไฟระเบิดนี่คือลาวาเนี่ยตรงเนี้ยแต่ก่อนนี่คือเป็นที่ลาวาไหม้
เป็นลาวาเหรอ
เพราะฉะนั้นดินจะมีแร่ธาตุที่ปลูกอะไรก็ งาม
สามารถปลูกบ้านได้เลย เราเทคอนกรีตเราจะปลูกบ้านอะไรได้เลย
ปลูกสวนเล็กๆได้เลย
ได้เลย ได้เลย
เมื่อกี้เราพูดถึงที่ดินแล้วตรงเนี้ยถ้าเราจะตั้งต้นเราตั้งต้นจากที่ไหนพี่แม็ก
ตั้งพิกัดมาที่วัดเขากำแพงอันนี้ก็อยู่ห่างจากวัดเขากำแพง1 กิโล
วัดเขาแพงอยู่ตรงนู้นถูกไหม
ใช่มีพระธาตุ
เป็นพระธาตุอยู่ตรงนู้นนะสังเกต
ที่ท่องเที่ยว
จากข้อมูลนะเมื่อกี้ที่พี่แม็กบอกผมมาว่า
ครับ
ครับ
ที่ดินผืนนี้ทั้งหมดเลย
อืม
เดิมทีแล้วมี19 ไร่คราวนี้เขาจัดสรรเป็นประมาณ17
อืม
ล็อก อีกไร่กว่าๆหายไปไหนเนี่ยที่ตากล้องยืนอยู่คือถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตรใช่ไหม
ครับ ใช่โฉนดทุกใบจะมีคำว่าทางสาธารณประโยชน์หมดเลย
เพราะพี่แม็กยกให้อบต.ไปเลย
ใช่ครับ
มีคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ที่สวยแบบนี้แต่ไม่มีไฟฟ้า
เดินน้ำเดินไฟถึงทุกแปลงเลย
อันนี้กำลังทำ
ใช่ยื่นเรื่องหมดแล้วเดินถึงทุกแปลงเลย
อ๋อคือพี่แม็กเดินถึงทุกแปลงหน้าแปลงทุกแปลงเลย
ใช่เป็นแพลตฟอร์มเลยครับ
แล้วจะบอกว่าความพิเศษของที่ดินแปลงทุกแปลงทุกแปลงของที่นี่นะฮะคืออะไรรู้ไหม
ยังไงฮะ
หน้ากว้างกับความลึกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เหรอ
40 40
แทบไม่มีใครโครงการไหนทำแบบนี้เขาซอยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคุณผู้ชม
ใช่
เฮ้ยทำได้
อีกอย่างคืออะไร
ยังไงฮะ
มองไปรอบๆกายฮะวิวเขาประมาณผมว่าการันตีให้เกือบนี่นะดูตามเลยนะ
เนี่ยหมุนตามเลยหมุนตามเลยหมุนตามเลย
หมุนตามเลย นู้นมีนี่มี
หมุนตามเลย
นู้นมีนี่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 มี
เนี่ยเขาหมดเลย
เกือบ360องศาแล้วกัน
เกือบ360องศา
อันนี้เปิดให้จองหรือยังพี่แม็ก
เพิ่งเปิดเลย
เพิ่งเปิดเลยนะแปลงละ1
เปิดเลย
ไร่จับต้องได้ทุกคนแล้วค่าโอนล่ะ
โอนผมออกให้หมดเลย
ออกให้อีกแล้ว
ออกให้อีกแล้วบริษัทอาร์ตี้แลนด์เนี่ย
ครับผม
ใจถึงจริงๆ
มันต้องแพงกว่าตรงนั้นแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่ามันไร่เดียวเองอ่ะ
แพงไปไหม
ผมขายถูกกว่า
ถูกกว่าด้วย
เฮ้ย
ใช่ครับ
เท่าไหร่พี่
340,000
340,000
340,000น้ำไฟพร้อม
ถนนพร้อม
ถนนพร้อม
เรียบร้อยเรียบร้อย
คือมันดีอ่ะ
เฮ้ยพี่อูหายไปไหนเนี่ยพี่โอ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่สุพรรณเนี่ยอยู่อู่ทอง
กูอยู่กา
อยู่กาญจนบุรี
ญจนบุรี
เอ้าไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ
กาญจนบุรี
ตรงนี้สุพรรณ
อันนี้คือห้วยกั้น
อ๋ออันนี้คือห้วยกันระหว่างกาญจนบุรีกับจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ที่เราติดอยู่กั้นที่กั้นอ่ะเท่ป่ะ
โคตรเท่ เฮ้ยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปสุพรรณก่อนเดี๋ยวไปสุพรรณก่อน มาถึงสุพรรณแล้ว
มาไวจังเลย
เฮ้ยที่ร่มรื่นมากเลยตรงเนี้ย
โอ้ยพี่โหอากาศพี่ดูดิมันบริสุทธิ์เว้ยมันบริสุทธิ์มากมันไม่มีฝุ่นไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยทำไมพี่
มัน ปราศจากโรงโม่ไม่มีโรงโม่
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใกล้ฟาร์ม
ไม่ใช่ฟาร์มเพราะฉะนั้นไม่มีฝุ่นนะฮะแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะฮะ
อันนี้คือ
อันนี้ก็วัน
โถมเรียบร้อยแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ก็คือเพิ่งมาทำเลยแหละเพิ่งมาทำอ่ะ
อันนี้คือฝั่งนี้คือเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อันนี้อ่ะขอดูฝั่งเสร็จแล้วก่อนนะ ดินนะคุณผู้ชมดูหน่อย แน่น
ไม่ยวบนะ
ดินดีฮะดินดีเลยฝั่งนี้ก็สวยคือถ้าเก็บหน้าดินเรียบร้อยแล้วอ่ะก็สวยละก็จะเป็นแบบนี้เลยมีรถไถอยู่นู่นเห็นไหมฮะนี่รถไถอยู่นู่น
ก็จะเป็นแบบนี้ ความพิเศษของที่ดินอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ
อืม
คือลมเว้ยพี่ตอนเช้าเนี่ยมาทางทิศเหนือ
อืม
ตอนเย็นมาทางทิศใต้
อืม
เนื่องอัศจรรย์ตรงนี้แหละเพราะอะไรรู้ว่ามันเป็นเขาล้อมรอบเว้ยมันมีลมตลอดเวลา
อืม
ลมโฟอากาศ
ลมมัน
อ๋อ
ดีมาก
โฟลว์ตลอดเวลา
อ๋อ
เป็นไง
ถ้าคนซื้อหลายๆแปลงนี่จัดให้ได้ไหมพี่
ลดให้ได้อีก
ลดให้ได้อีกครับนะฮะ
ให้บอกว่ามาจากพี่อูพี่ออฟอะผมลดให้ได้เลย
มาจากอูดูที่นะมาจากสุดเกล้าก็ได้
ครับผม
ใจแบบนี้เอาเพิ่มอีกพี่
ขอเบอร์อีกทีพี่
ขอเพิ่มอีกที
0898364227 ครับ
ที่ดินสวยๆแบบนี้คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากบ้านสวยๆ
ถูกต้อง
มีแบบบ้านไหม
ผมมีแบบบ้าน
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลย
เดี๋ยวพี่มีแบบของพี่เหมือนกัน
ผมก็มีแบบของผมเหมือนกัน
งั้นเราซื้อคนละแปลงดีกว่า
ได้หมดผมบอกพี่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าเราจะมาประชันบ้านกันบ้านของผมสไตล์เรื่องแบบว่าไทยสไตล์ไทย
สไตล์ไทยอ่ะ
สไตล์ไทยบ้านทรงไทยมาปัก เฮ้ยนี่มีไก่ด้วยเฮ้ยมีหมาด้วยมีหมูด้วยโอ้ย
สนุกเลยคนใจคัดเนี่ย
ตัดต่อกันมันเลยมึงของพี่ยังไง
วิวเขาแบบนี้ มันจะต้องเป็นบ้านที่สามารถตากอากาศได้ เป็นบ้านที่มีดาดฟ้าแบบนี้ นี่
เฮ้ยโอ้โหยเฮ้ย
นั่งชิวๆ
มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้โห เอาสรุปเลยพี่สรุปเลย
สรุปเลยที่ดินผืนนี้มีทั้งหมด 17 ล็อกเท่านั้น ราคาเท่ากันหมดไหมพี่
เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย 340,000 บาท
ถ้วน 340,000 บาทถ้วนโอ้โห
30 ใครมาก่อนได้ก่อนโอน
โอนเรียบร้อยน้ำไฟเรียบร้อย
สัญญานะ
สัญญาเราทำเป็นแพลตฟอร์มไม่ทอดทิ้ง
จะไม่ทิ้งลูกเพจผมนะ ไม่ทอดทิ้งด้วยเนี่ย
อยู่ด้วยอยู่ด้วยกัน
ประมาณนี้ประมาณนี้ที่ดินสวยๆแบบนี้นะฮะก็เบอร์ตามนี้เลยเบอร์ตามนี้เลย
ครับ
อาร์ตี้แลนด์ best location ครับ
จองนะรีบๆจองนะหายากนะหายากนะหายากนะ ก่อนหน้านี้ผมไลฟ์สดไป มีคนโทรมาจองละที่ตรงนี้ฮะ
บ้า
หนึ่งแปลงละแต่ถ้าผมบอกพี่แม็กไปแล้วล่ะ ถ้าหลุดกูเอา
เอาอีกแล้วไปไหนก็ซื้อแต่ที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอูดูที่ด้วยนะครับ
นี่ตะโกนมากๆไม่เจ็บคอบ้างเหรอเนี่ยพี่
บางทีก็เจ็บอ่ะ
แล้วตะโกนทำไมอ่ะ
ก็รักอูดูที่อ่ะ
เออมันได้งั้น
ใส่แมสทำไมเนี่ยเขาอากาศดี
เออ